สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวอุดรในการทำงานในครัวน้อยๆวุ่นวายของเฮาได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมา เบิ่งบักพริกกันนะคะพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งว่า ฝรั่งสวีเดนเพิ่นกินเผ็ดส่ำใดค่ะพี่น้องค่ะ บักพริกบักพริกอีหลีเลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สาวอุดรไปซื้อมามื้อนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เฮาสิอันเฮาสิเด็ดกันนะคะเด็ดแล้วไปปั่นค่ะนี่บักเขือค่ะ อันนี้อัน ผักขาค่ะ บักเขือพวงของเฮาเองนะคะพี่น้องคะ เฮาก็เฮาได้มาแบบนี้แล้วแล้วอืมเฮาสิมาเด็ดแล้วไปปั่นนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ปั่นหมดเฮาก็สิเอาอีกส่วนหนึ่งน่ะไปแช่แข็งไว้นะคะพี่น้อง เพราะว่า แช่แข็งนี่เฮาสิอั่นเก็บไว้โดนค่ะเฮาสิเด็ดเด็ดออกจากขวดนะคะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวสาวอุดรสิไปเอาอั่น ถุงเมื่อกี้นี่มาใส่ขยะค่ะ นี่ค่ะ นี่ไว้ถ้าใส่ขยะนะคะพี่น้อง เฮาสิเด็ดออกแบบนี้ค่ะ กินเผ็ดค่ะฝรั่งสวีเดนนะคะ บางคนก็บ่กินเผ็ดบางคนก็กินเผ็ดคือกันกับประเทศเฮานั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบางคนที่เพิ่นกินเผ็ดนี่กินเผ็ดโอ้ กินเผ็ดอีหลีค่ะ บ่แม่นธรรมดา สัญลักษณ์ของเฮาการอาหารไทยนี่ก็เผ็ดเนาะพี่น้อง คือสาวอุดรว่าไว้นั่นล่ะค่ะเผ็ดนำ นี่ค่ะ โอ้กินแบบ นี่เทสาวอุดรซื้อมาจังสินี่เทละอาทิตย์นะคะพี่น้อง แบบนี้ อาทิตย์หนึ่งสาวอุดรก็สิไปเอาบักพริกเอาไปเอาของยังผักจังสิแบบหนึ่งนะคะเทียหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยว เขาก็สิมาเด็ดกันแบบนี้นะคะพี่น้องนี่เด็ดนี่อย่าเด็ดให้มันนั่น มีสีเขียวติดนะคะพี่น้อง สาวอุดรสิเอาไว้ยังไงน้อยพี่น้องเบิ่งค่ะ แบบว่า อันเฮาเด็ดแบบนี้นี่ ขันสีเขียวออกจากขวนเพิ่นนี่เฮาบ่เอาออกหมดนี่เวลาเฮาเอาไปปั่นนี่มันสิขิวเด้อพี่น้อง เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งเด้อค่ะนี่ อย่าสิว่าอั่นโอ๊ยหัวเขียวๆเพิ่นบ่ออกหมดจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังจั่งซี้เอาโลดเป็นหยังจั่งซี้นะ อั่นซุมเพิ่นเด็ดให้สาวอุดรพนักงานพากันเด็ดน่ะค่ะฝรั่งเพิ่นเด็ดเนาะพี่น้องก็ว่านี่จั่งซี้ค่ะพี่น้องนี่ แบบนี้นี่เอาบ่ได้เลยนะคะ นี่ขิวค่ะ นี่ พี่น้องเคยได้ยินบ่ค่ะปลาตัวเดียวเน่าหมดข้อง นี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ เคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กินนั่นพริกแข็งแช่ตู้นะคะ นี่ เอาไว้บ่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราต้องเอาออกนะคะ ฝรั่งเพิ่นบ่เข้าใจเวลาเพิ่นเด็ดให้สาวอุดรน่ะ เพิ่นสิหักหัวมันไว้นะคะ แต่ว่าผ่านค่ะพี่น้องค่ะ ให้ให้แขกสาวอุดรมาแป๊บหนึ่งค่ะมาเบิ่งต่อค่ะ เบิ่งเคล็ดลับของเฮาคือเก่านะคะ พี่น้องคือสาวอุดรว่าไว้ค่ะเฮาก็สิเด็ดไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสาวอุดรเด็ดแล้วนะคะ มาเบิ่งเคล็ดลับการเด็ดพริกนำสาวอุดรนะคะ พี่น้องว่าเด็ดพริกแบบใดที่เฮาไปแช่ไว้แล้วแล้วมันสิบ่ขิวมันสิบ่หยังนะคะ เคล็ดลับนี้เล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจสิมองข้ามนะคะ พี่น้องนี่ค่ะพริกที่เฮาเด็ดแบบนี้นะคะ นี่เฮาจะไปปั่นแล้วเฮาก็จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ พี่น้องนี่แบบนี้นะคะเฮาจะไปแช่แข็งค่ะ บานที่นี่พริกนี่เฮาเด็ดนี่คันเป็นแบบนี้เฮาเอาไปปั่นกับเอาไปแช่แข็งนี่สิบ่ขิวนะคะ พี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาเด็ดขวนออกมานี่ เป็นแบบนี้ค่ะ ขิวนะคะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ ที่เพิ่นสิมีหัวหัวเขียวๆหัวขวนติดแบบนี้ เวลาพี่น้องเอาไปปั่นนี่มันสิเป็นแข็งแหงแข็งแงนะคะ นี่แหงเป็นแบบนี้หลายที่เฮาเอาไปลงไปปั่นนี่เฮ็ดสิเฮ็ดให้พริกเฮานี่เสียเลยค่ะ ขิวค่ะ สาวอุดรบ่รู้ว่าทางอื่นสิเป็นคือของสาวอุดรบ่นะคะ แต่ว่าสาวอุดรน่ะลองผิดลองถูกมานี่ค่ะ ตัวนี้เฮ็ดให้ขิวเลยค่ะ อ่าแบบนี้นี่เมื่อก่อนนี่ฝรั่งนี่เพิ่นสิเด็ดให้สาวอุดรเพิ่นสิเด็ดนี่เพิ่นสิเป็นแบบนี้ค่ะ สาวอุดรเลยบ่ให้ฝรั่งเด็ดพริกนะคะเฮาเลยต้องเด็ดเองค่ะเฮาต้องเอาออกให้หมดนะคะ แบบนี้พี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะ เอาออกอย่าให้เพิ่นเหลือเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลือบ่ได้เลยค่ะ เวลาเราเอาไปปั่นพริกของเราก็สิออกมาสวยงามแดงสวยงามแล้วก็บ่ขิวนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนสาวดอนเด็ดแล้วนะคะ พี่น้องว่าเพิ่นนี่สิกินเผ็ดขนาดใดฝรั่งค่ะ โอ้ยบ่แล้วค่ะบ่แล้วสาวอุดรเด็ดผู้เดียวบ่แล้วค่ะ น้อยๆค่ะ ต้องหาโตซอยค่ะพี่น้อง คือพอแตาสมัยเด็ดอัน มักพริกอยู่อั่นเกาะสมุยพี่น้องเด็ดบักพริกรับจ้างอัน สิบโล มันสิเป็นห่อห่อละสิบโลนะคะสาวอุดรเคยเด็ดรับจ้างนะคะพี่น้องนี่ โอ้ยเด็ดเร็วคักค่ะกิโลละบาทค่ะเด็ดบักพริกรับจ้างอยู่เกาะสมุยสมัยตะกี้ค่ะ ตอนนี้เด็ดเร็วบ่ได้ค่ะต้องหาตัวซอยค่ะพี่น้อง น้องสาวอุดรจังเด็ดเร็วค่ะ สาวอุดรเด็ดบ่เร็วค่ะ มาเบิ่งต่อเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ต่อค่ะพี่น้อง ต่อนะคะ เทียมค่ะ ไม่ใช่ ขิงค่ะพี่น้อง เอาผัดขิงให้หอมกับอัน กระเทียมของเฮาก่อนนะคะพี่น้องสาวอุดรสิผัดขิงค่ะ พอขิงกับกระเทียมหอมแล้วนะคะเราใส่เนื้อลงไปค่ะพี่น้อง แขกสั่งผัด ขิงเนื้อค่ะ ใส่หอมลงไปนะคะ อ้าว บานนี้แก๊สสาวอุดรหมดไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนแก๊สจะเข้าค่ะ โอ้ยสาวอุดรไปเปลี่ยนแก๊สมาค่ะ นี่นะคะ ข้าวกวน เนื้อกับอัน นี่เฮาสุกแล้วเฮาการ ใส่เห็ดค่ะลงไปค่ะพี่น้อง เห็ดกับอัน พริกหวานนะคะ แล้วเราก็ใส่อัน เครื่องปรุงค่ะน้ำมันหอย กับซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะ เห็นแล้วค่ะพี่น้อง เห็นอยู่ดีเนาะ นี่ค่ะ ถ้าว่าน้ำหน่อยเขาหยอดได้อีกนะคะ นี่ค่ะ ผัดขิงเนื้อค่ะเนื้อผัดขิงสำหรับพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จืดเติม ความนัวลงไปนิดนึงค่ะเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ผัดขิงของเฮาค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ มาต่อนะคะพี่น้อง กระทะของเฮาห่อนเฮากะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะพี่น้อง กระเทียมค่ะ อ่อนค่ะพี่น้อง เนื้อสุกเราก็ใส่ผักลงไปนะคะ ทุกอย่างสุกเราใส่อั่นข้าวลงไปเลยค่ะ กับอันบักเขือเทศค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะพี่น้อง ปรุงรสไปนำเลยค่ะ น้ำตาลค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพอเราใส่เครื่องปรุงเข้าไปมันสิติดหม้อทันทีเลยนะคะพี่น้อง ข้าวผัดค่ะ สาวอุดรถึงวานเครื่องปรุงของเฮานี่เฮาสิใส่สุดท้ายค่ะ อันนี้หอมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พอเราใส่หอมเข้าไปแบบนี้ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดของเฮาค่ะพี่น้องคะเป็นไงคะหน้าตาค่ะ สาวอุดรกะสิซิมรสนะคะ จืดนิดหน่อยค่ะ อร่อยค่ะ ข้าวผัดเล็กหน่อยนะคะ เพิ่นบ่เอาพริกไทยค่ะบ่ใส่พริกไทยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลายนะคะข้าวผัดทางร้านเฮาค่ะ นี่ค่ะหน้าตา ข้าวผัดเนื้อค่ะ โอ๊ย สาวอุดรปิดบ่เป็นค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะสาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามให้สาวอุดรนำนะเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อันนี้กล้องหนึ่งค่ะพี่น้อง